สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สามธันวาหกเจ็ด เราพามาชมรถเข้าใหม่ของที่ร้านหนึ่งคันนะครับ คันนี้คืออะไร คันนี้คือ Honda Steed หกร้อย นะครับ เอกสารทะเบียนแท้นะครับ ทะเบียนแท้พร้อมโอน คันนี้ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ ภาษียังไม่ขาด แล้วก็ ทรงเดิมนะครับ ทรงเดิมก็หมายถึงอะไร ทรงเดิมสามารถตรวจโอนได้ทุกขนส่งนะครับ เพราะว่าคันนี้มีไฟท้าย ไฟเลี้ยว ท่ออะไรเงี้ย อยู่ในสภาพเดิมโรงงานนะครับ ก็สามารถตรวจโอนได้ทุกขนส่งไม่ต้องหลบเลี่ยงอะไรนะครับ มาเรามาดูรายละเอียดเจ้า Honda Steed หกร้อย คันนี้กันครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะ คือไม่ใช่นานอะไรหรอกนาน เรื่องอู่สีนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็อยากหาอู่สีที่มันเร็วกว่านี้นะ แต่ว่าพอดีแบบงานเขาเยอะอะไรนะครับ ก็กว่าจะเสร็จอะไร เพราะว่าคันนี้ทำสีใหม่ทั้งคันนะ มันก็เลยอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าออกมาแล้วก็ สวยนะครับ รถก็ใหม่ เดินวนดูรถก่อนนะ เผื่อใครหาทะเบียนแท้ขี่นะครับ คันนี้ Honda Steed หกร้อย นะครับ รหัส พี ซี สองหนึ่ง ตรงรุ่นนะครับ อย่างที่ผมเคยบอก หกร้อย จะมี สอง รหัส นะครับ ตัวที่เป็น พี ซี สองหนึ่ง ก็คือสเปคญี่ปุ่นนะครับ กับอีก เอ่อ อีกอันหนึ่งที่เขาเป็นสเปคอเมริกาที่เรียกว่า Shadow หกร้อย อันนั้นจะเป็นรหัสยาวๆเลยนะครับ ก็จะมีแค่สองรหัสนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่สองรหัสนี้ก็ เป็นทะเบียนสวมทุกกรณีนะ แล้วก็ หกร้อย เนี่ย จะมีทั้งหมด สี่ เกียร์นะครับ รหัสเครื่อง พี ดี ศูนย์หก อี นะครับ ถ้าเป็นสเปคอเมริกาก็ รหัสเดียวกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ แล้วก็มีแค่สี่เกียร์ก็คือตบหนึ่ง งัด สี่ นะครับ ถ้าเป็นตัว สี่ร้อย มันจะมี ห้า นะครับ อ่ะ ถ้าเราจะมาดูเลขคอก็ ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ไปดูเป็นความรู้นะครับ มันจะขึ้นต้นด้วย พี ซี สองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเนี่ย พี ดี ศูนย์หก อี นะครับ อันนี้คือเป็นตัว หกร้อย นะครับ มาเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันครับ เกริ่นก่อน คือคันนี้ผมได้มาจากเจ้าของคนหนึ่งที่ เขาไปอยู่อเมริกามานะ แล้วเขากลับไทยมาเนี่ย เขาก็ซื้อเก็บไว้ นะครับ แล้วก็แกก็บินไปบินมาเนี่ย แกก็ซื้อคันนี้เก็บไว้ แล้วก็ คันเนี้ยอยู่กับเจ้าของคนที่ผมซื้อมาเนี่ย สิบห้า ปี นะครับ สิบห้า ปีไม่เคยเปลี่ยนมือเลย นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นน่ะ คือแกไม่เคยปล่อยภาษีขาดเลย นะครับ คันนี้แกต่อภาษีตลอด นะ ซึ่งปกติเราซื้อรถเก่าเนี่ย รถที่อยู่กันมา สิบห้า ปี บางคนก็จะปล่อยแบบ ขาดเกินจดใหม่เล่มจดใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ คันนี้ไม่มีนะ คันนี้ก็คืออยู่กับแกมา สิบห้า ปีต่อไป ยาวๆนะครับ แกต่อทุกปี เพราะว่าแกไม่ชอบให้ภาษีขาด นะครับ มันก็เลยเป็นรถที่ค่อนข้างจะเก่าเก็บนะครับ มันก็มีคุณค่าทางใจกับแกแหละ แต่ว่าอาจจะช่วงช่วงวันหนึ่งที่ผมไปซื้อเนี่ยคือสุขภาพแกไม่ได้แล้วนะครับ แกก็เลยจำใจต้องปล่อย นะครับ ก็เป็น story ของรถคันนี้นะ อยู่กันมา สิบห้า ปีก็ถือว่านานนะสำหรับสำหรับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็คนรักรถแหละ เพราะเดี๋ยวนี้เรา สองสามปีแล้วก็เปลี่ยนรถกันแล้วนะ อ่ะ เรามาดูสภาพรถโดยรอบกันครับ คือคันนี้ผมซื้อมาเพราะว่าหนึ่งมันเดิม สองมันเป็นทะเบียนแท้ สามมันเป็นรถเก่าเก็บ นะ ผมว่ามันหายาก นะครับ แล้วก็คันนี้ได้ทะเบียนหมวดเก่าของจังหวัดราชบุรีด้วย เพราะว่าเจ้าของอยู่ราชบุรีนะ เลขสามสามสาม นะครับ มาดูสภาพรถกันครับ ตัวรถเนี่ยน่าจะเดิมญี่ปุ่นนะครับ ดูจากขอบล้อและซี่ลวดเนี่ย อันนี้คือเดิมโรงงานไม่เคยชุบ ไม่เคยผ่านการชุบอะไรมานะครับ ซี่ลวดก็โรงงานจะเป็นอย่างนี้แหละ โครเมียมก็โดยรวมก็ ใสๆนะ โครเมียมเดิมนะ นะครับ ดุมเดิมแน่นอนนะครับ สีอลูมิเนียมนะ ยางนะครับ ยางโดยรวมโอเคนะครับ ดอกเยอะ แต่ว่าบางทีอาจแกอาจจะจอดนานอาจจะมีเปื่อยบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีไม่มีไม่มีผลอะไรนะ นะครับ อ่ะ ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเดิมๆนะครับ เดิมๆก็ซีลโช้คนะครับ ไม่มีรั่วนะ นะครับ อันนี้เป็นคราบนะ ไม่ใช่คราบน้ำมันนะ เนี่ยเป็นคราบที่ผม เช็ดไม่ออกเนี่ย เป็นคราบ แต่ว่าเช็คให้แล้วนะครับ ไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรนะ ก็ไฟหน้าเดิม ไฟเลี้ยวเดิม เอ่อ ตุ๊กตาแฮนด์ตุ๊กตาแต่งไม่ใช่ตุ๊กตาแฮนด์ตุ๊กตาแต่ง แล้วก็แฮนด์ยกปีกนก ไมล์เดิมนะครับ กระจกเดิม มือเบรก มือคลัตช์เดิม นะ ถัดมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ สภาพเดิมๆนะ เรามาดูโครเมียมกันหน่อยนะครับ โครเมียมเนี่ยฝากรองผมไปชุดให้ใหม่นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยม อันนี้คือเงาๆเลยนะครับ ตัวท่อเนี่ยเป็น ผมว่าเป็นท่อแต่งนะครับ ที่คล้ายทรงเดิม แล้วก็แกมาใส่บังร้อน อะไรเงี้ยให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ตัวท่อเสียงนุ่มเสียงเพราะนะครับ ผมว่ามันเพราะมันออกทุ้มๆนุ่มๆกำลังดีนะครับ ตัวโครเมียมเครื่องก็ สภาพดีนะครับ เครื่องเนี่ย แห้งจัด นะแห้งจัดก็คือไม่มีเยิ้มเลย คันนี้นะครับ เท่าที่เช็คมานะล้างรถไม่มีน้ำมันเลยตรงเครื่องนะ แห้งมากๆนะครับ ก็ อ่ะดูชุดสี ชุดสีเนี่ยไม่ต้องไปดูเพราะว่าทำใหม่ นะครับ สภาพมันก็ค่อนข้าง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมดเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าถัง ฝาข้างนะครับ ตืดเดินดูก่อน ตีแล้วประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใหม่หมด นะ เงาแวบนะครับ ชุดสีตีใหม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าทำให้ทั้งคันนะ มาถัดมาก็ เบาะเดิมนะครับ นั่งสบายไม่มีขาดเบาะสภาพดีนะ ถัดมาก็จะเป็นล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยยางก็ ดอกเยอะนะครับ ดอกเยอะอยู่พอสมควร ไม่ต้องรีบเปลี่ยน พวกดุม ซี่ลวดอะไรเนี่ย เดิมโรงงานญี่ปุ่นเลยนะครับ นะ ทะเบียน สามสามสาม นะครับ ราชบุรีหมวดเก่า ขอทอทอ นะ ฝั่งนี้ก็จะมีตัวบังสเตอร์ด้วยนะ ก็ปกติก็จะโดนแบบหายไปหมดแล้ว เนี่ยที่เงาเงาเงี้ย บังโซ่อะไรอยู่ครบ กุญแจล็อกหมวก นะ โครเมียมฝั่งนี้ก็สภาพดี นะครับ เครื่องไม่มีหยดเยิ้มนะ ให้ดูความแห้ง นะครับ นะ โดยรวมเนี่ยรถรถสภาพเดิมๆเลย แค่มีไปทำชุดสีใหม่ นะครับ สิ่งที่เราทำให้นะ อ่ะ เดี๋ยวมีแบตชุดสีใหม่ แบตเตอรี่ ลูกใหม่นะครับ เราเบิกแบตให้ใหม่ ระบบน้ำอะไรเราเช็คให้แล้ว พวกวาล์วน้ำ นะครับ พวก เอ่อ ของเหลวอะไรเนี่ย เราจัดการให้หมดแล้วนะครับ คันนี้ขี่โคตรพุ่งเลย นะ คือตามภาษาหกร้อยอะ ตบเกียร์หนึ่ง พอเปิดคันเร่งปุ้ม เรารู้สึกเลยว่าแม่ง แม่งดึงนะครับ รถแบบ มันออกตัวแรงอะ มันออก มันออกแบบ ต้นมันแรงนะครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเสียง อ่ะ ก่อนไปฟังเสียงเครื่องเสียงท่อตำหนิเหรอ ตำหนิอ่ะ มีเรื่องยาง ที่ดอกมันเยอะก็จริง แต่ว่ามันอาจจะเป็นรถบางทีรถจอดบ้าง รถไม่ได้ขี่บ้าง มีเปื่อย อยู่นะครับ แต่ว่า สำหรับผมผมว่าเล็กน้อย แต่บางท่านอาจจะซีเรียสนะ จำเป็นต้องเปลี่ยนไหม ไม่เลยนะครับ เพราะว่าดอกมันยังเยอะ มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บวม ไม่ได้ซึม ไม่ได้อะไร ไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขี่เล่นไปก่อน มีตังค์ค่อยเปลี่ยน อันนี้คือไม่ ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ความเก่าตามอายุ ของรถ เท่าไหร่เกือบสามสิบปีแล้วกันอะ ความเก่าตามอายุของผมหมายถึงคือ บางตัวเนี่ย คือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ restore มา เขาไม่ได้ทำใหม่มาเนี่ย อย่างพวก ดุมล้อ พวกซี่ลวดอะไรเงี้ย ก็คือเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ อายุสามสิบปีก็สภาพนั้นเลย นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ ชุดสีใหม่นะ ชุดสีใหม่โครเมียมสวยนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไร มา เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันครับ ระบบไฟคันนี้ติดทุกจุดนะครับ นะ เสียงท่อเพราะคันนี้นุ่มๆ ครับ ไฟหน้าติดอ่ะ เดี๋ยวดูระบบไฟกันหน่อยนะครับ สูงต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว อ่ะ หน้าไมล์นะครับ ข้างหลังนะครับ ไฟท้ายอะไรติดหมดนะ นะครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ดังนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเบิ้ลหน่อย ผมว่าท่อมันเพราะนะ นุ่มๆครับ สังเกตว่ามันติดมือนะ ดูมือผมนะ นะครับ อีกทีนะครับ คันนี้ผมลองขี่แล้วโคตรพุ่งนะครับ เพราะว่า ผมว่าเครื่องมันดีนะ เครื่องมันดีคือหมายถึงมัน คือถ้าใครเคยขี่หกร้อยเราจะรู้สึกว่ามันขี่มัน ขี่มันกว่าสี่ร้อย เพราะว่าหนึ่งมันแรงกว่านะ นะครับ เพราะว่าต้นมันจะจัดกว่า มันมีแค่สี่เกียร์เอง มันหายไปหนึ่งเกียร์ แสดงว่าเกียร์หนึ่งเนี่ยไม่ต้องลาก ลากได้เยอะกว่าเกียร์ของตัวสี่ร้อยนะ ก็คือต้นมันจัดอยู่นะ คันนี้หกร้อยนะครับ อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed หกร้อย เอกสารทะเบียนแท้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีไม่ขาดต่อภาษีน่าจะหมดประมาณธันวา สิบเจ็ด ธันวา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะกลางเดือนนี้นะครับ ก็ยังไม่ขาดต่อนะ ถ้าใครซื้อไปก็โอนเปลี่ยนชื่อต่อภาษีหมดเป็นสิ้นปี หกแปด ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้อ่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องป้ายเนี่ย ก็โอนย้ายได้ได้ทั่วประเทศนะ ก็คือเข้าจังหวัดท่านได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บป้ายราชบุรี สามสามสาม เนี่ย ผมพอทำให้ได้อะก็คืองานผมเนี่ย ถ้าท่านจะเอา สามสามสาม เนี่ย ผมต้องแบกรถคันนี้จากสมุทรสาครไปราชบุรี เพื่อทำการโอนเปลี่ยนชื่อแล้วเก็บป้าย สามสามสาม ไว้ ก็พอทำได้อยู่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างหากนะ อันนี้นอกเหนือนะครับ ราคาที่เปิดไปเนี่ยเป็นราคาที่รวมตัวรถไม่รวมการโอน แล้วก็คันนี้จะส่งฟรีทั่วประเทศนะ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Honda Steed หกร้อย นะครับ ได้อะไรบ้างได้ชุดสีใหม่ ได้แบตเตอรี่ใหม่ รถ service เบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้โครเมียมใหม่นะครับ แล้วก็ได้รถเก่าเก็บนะ อยู่กับเจ้าของเก่ามา สิบห้า ปี ป้ายทะเบียนหมวดเก่า สามสามสาม ขอทอทอ สามสามสาม ราชบุรีนะครับ ใครไม่ซีเรียสโอนย้ายเข้าจังหวัดตัวเองได้เลย แต่ว่ามันจะเป็นหมวดใหม่แล้วไง บางทีเราก็เสียดายป้ายเก่านะ นะครับ ก็คันนี้นะคันนี้นะ ทะเบียนแท้นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท หกร้อยซีซีนะครับ PC ยี่สิบเอ็ด ตรงรุ่น Steed สี่ร้อย ทะเบียนแท้ตรวจโอนได้ทุกขนส่งนะ ท่อเงียบ ไฟทงไฟท้ายกระจกกระจกมีครบนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ